โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับกับชาวเกม Minecraft ทุกคนนะครับวันนี้ จะมาสอนสร้างรถไฟ อัดแบบอัตโนมัตินะผมรถไฟแบบ BTS นะครับผม ครับได้คัดสรรมาจากใน Minecraft Java Edition นะผม ก็ได้เอามาทำเป็นฉบับในบน Bedrock ให้คนดูกันเลยนะผม หลักการก็นี่ครับผมโดยใช้ piston นะครับผมนี่ ข้างล่างตรงนี้ครับผมจะปิด piston จะดึงตัวบล็อกหินให้รถ Minecraft ให้เดินทางนั้นให้เดินไปได้นะผม ครับส่วนตัวข้างบนนี้จะมีหน้าที่ดึงรางให้บล็อก ดึงรางออกล้อบล็อกขึ้นมานะครับผม ครับก็วงจรจะกลายเป็นแบบนี้นะครับผมครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันดีกว่านะครับผม นะ นี่ครับแล้วขั้นแรกก็มาตรงนี้ครับผมก็ให้คนออกแบบอันนี้ครับผมทำตามแบบนี้เลยครับผม ก็ความยาวก็ตรงข้างล่างนี้ก็สักประมาณนะ1 2 3 4ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 8บล็อกข้างล่าง8บล็อกครับความยาวก็ แล้วแต่ที่คุณเอาเลยครับผมหรือว่าทำเหมือนอีกอันนึงก็ได้นะครับผม ข้างบนก็ตามใจชอบเลยผมความยาวความสั้นแล้วแต่ของคุณเลยครับ เราเริ่มจากมาเริ่มแรกเลย <laughs> มาแดกเฉย เริ่มอันแรกก่อนเลยครับผมคือเริ่มการวางวงจรก่อนเริ่มวาง เรามี2อันก็คือเจ้า resistor นะครับแล้วก็มี redstone นะครับ redstone torch แล้วก็ repeater มาอีกตัวหนึ่งครับผมแล้วก็ sticky piston นะครับผม แล้วก็ผมออกบล็อกอะไรมาก่อนนะผมคือบล็อกอะไรก็ได้นะผมมาใช้นะครับผม จากนั้นให้คนวาง เจ้าตัวนี้ครับผม ครับ เดี๋ยวผมเตรียมอะไรเตรียมนู่นนี่เรียบร้อยก่อนนะผมเราเตรียมสิ่งแค่มีที่เดียวก็คือมีแค่ resistor ใช่ไหมผมก็จะมีpower นะครับแล้วก็มีเร็วครับผม ไม่ใช่เร็วนะครับผม ก็เป็นรางรถไฟเลยนะครับผม <laughs> โอเคแล้วก็วางมานี้ครับผม วางไป นะครับ วางไปนะผม10โอ้ยไม่ใช่อันนี้ ประมาณนี้ครับผม ครับ เพื่อมาช่วยการรีเลย์ระยะการแบบ วงจรนิดหน่อยนะครับ จากนั้นนะผมวาง redstone แบบนี้ครับ จากนั้นนะผมให้ปรับระดับให้มันสุดเลยผมระดับ4ไปเลยครับ ทำเหมือนกันทั้งหมดเลยครับ โอเคครับให้วาง redstone ตรงนี้ครับผม เราก็ลากขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็อาจจะปิดทางนี้ก็ยิ่งดีนะครับผม แล้วก็ วาง repeater อันนี้ครับผม2อันครับแล้วปรับระดับสุด ตัวนี้จะเป็นนำหน้าที่รีเลย์ ตัว piston นะครับ นี่ครับผม จากนั้นนะผมก็มาเริ่มกันเลยตรงนี้ครับผมจะเป็นการวาง ตัว piston นะครับผม อันนี้ไม่ต้องปรับนะผม เผื่อไปกด ตรงนี้ครับผม ขึ้นบล็อกมาตรงนี้ แล้วก็วางเจ้า piston ครับ แล้วก็วางเจ้าบล็อก แบบนี้นะครับผม จากนั้นนะผมมาทำตรงนี้ต่อนะครับ ต่อแบบนี้มาขึ้นต่อแบบนี้มานะครับผมแล้วก็เอา เจ้า redstone torch ผมวางไว้ตรงนี้ จากนั้นผมลงมาครับ นี่ลงมานี้มานะครับ ก็ คลิปก็สามารถ pause ก็ได้นะผมนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ ให้วางรางตรงนี้ก่อนนะผม วางรางก่อนครับ เจ้าตัว power rail นะผมวางตรงนี้สัก3พอนะครับผมแล้วก็ตรงนี้1อันพอแล้วก็ตรงนี้ก็วาง ยาวๆเราก็ทำเป็นอะไรก็ได้ทำตามทางโค้งทางตรงแล้ว ของตัวเองได้เลยนะผมที่คุณชอบเลยนะผม ตามที่ต้องการประมาณนี้ ครับแล้วก็วางเจ้าตัวนี้ครับผมไม่ต้องปรับดีๆครับผมแล้วก็วางมาอย่างนี้ครับ จากนั้นนะผม วางแบบนี้ครับ ปึ๊บ วางแบบนี้มา2อันปึ๊บจากนั้นนะผมเอาอันนี้มาจากไหนเนี่ย วางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ จากนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้ครับผมไม่ต้องตกใจเอานำเอาหินนี้มาวางไปตรงนี้ครับเพื่อตัด redstone นะครับผม ตรงนี้ครับผมก็ มาทำตรงนี้ต่อนะครับผม ไปมาสักตรงนี้ครับผมสักกึ่งตรงนี้พอครับ แล้วก็ ลงมาแบบนี้ครับ ลงมาอีกครับ เพื่อตัวนี้นะผมจะให้ไอ้รถไม้คราฟนะผม ไอ้เดินไปนะผม เหมือนตัวตัดนะผม ตัวตัดทาง ปึ๊บแล้วก็ต่อยาวมานี้มาเลยครับ จากนั้นผมก็วางเจ้า redstone ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ผมบอกให้ท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วครับผม <laughs> เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราก็มาทดสอบกันเลยนะผม จากนั้นนะผมก็ เตรียมวางให้รางให้เรียบร้อยก่อนอันนี้ครับผม โอเคครับเราก็จะเอารถไมคามาเนี่ยครับผม โอเค เอารถไมคาออกมาครับ แล้วก็มาทดสอบกันให้คนท่านผู้ชมให้เห็นเลยครับผม ว่าใช้งานได้ไหมหรือว่ามีการรีเลย์อะไรไหม โอ้ย ตรงนี้ครับผมอาจจะมีผิดพลาดหน่อยครับตรงนี้ ครับ ตรงนี้มันต้องแบบผ่าน ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวขอต้องมาเช็คดูก่อนว่าอันไหนมันผิดพลาดตรงไหนบ้างครับผม อ๋อเริ่มไปผมวางเริ่มไปตรงนี้ครับผม ครับ โทษเบอร์ไหนโทษ <laughs> เริ่มวาง โอ้ยฝนตกอีกแล้วนะผมปล่อยมานะผมเดี๋ยว สักครู่แป๊บหนึ่งอะ โอเคครับผมแบบนี้นะครับผมก็จากนั้น วางอีกรอบหนึ่งครับผม ก็ เช็คดูก่อนหน่อยว่าอันไหนเคยวางผิดไหม ดูครับ ตรงนี้ เราต้องเพิ่มความเร็วตรงนี้หน่อยครับผม พลาดแล้วตรงนี้พลาดครับเราก็ต้องวางหน่อย ปึ๊บปั๊บวางอีกรอบหนึ่งครับผม อุ้ยหายเลย รู้สึกว่าจะมีความผิดพลาดตรงที่รางรถไฟนะผม รถไฟครับมันจมไปเลยครับผม เราก็ต้องมาพยายาม ปรับ เจ้าตัวนี้ครับตรงนี้ไม่ต้องปรับอะไรครับผมเราลงไปรอบหนึ่งครับผมว่าอันไหนตรงไหนพลาดก็ปรับตรงที่มีรางเนี่ยครับผมไอตัวรถไฟของผม ผมก็ต่อเพิ่มเข้ามาอีกตัวนี้นะผม โอ้ ทดสอบดูครับว่าใช้งานได้ไหม เห็นว่ามันผิดพลาดตรงไหนเอ่ย อ๋อ ตรงนี้โอ้แหม ลืมเอาออก เริ่มต่อด้านนี้มันหมายถึงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันต้องต่อให้ตรงกัน <laughs> ต้องเชื่อมต่อตัวนี้กัน โอเค โอเคได้แล้วผม อันนี้เราจะใช้งานได้ละ <laughs> โอ้เฟลเลยตัวนี้ <laughs> โอเค มาลงอีกรอบหนึ่งครับผม โอเคครับผมก็ใช้งานได้แล้วครับผม ไม่มีปัญหาครับนี่ครับ ก็ใช้งานได้แล้ว อ่ะและในกรณีนะผมก็ได้นั่ง ปุ๊บและในกรณีก็คือ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ บางครั้งนะครับผม นี่ครับบางครั้งก็คือรถไหมครับไม่สามารถหันได้ เพราะว่า เจ้าตรงนี้นะผมมันห่างไปครับ เราก็ทำยังไงครับผม เราก็แค่ ทำให้มันชะลอนั่นเองครับผม เราก็ทำแบบนี้ครับต่อขึ้นมา ครับ ทำเพราะนี่ว่าอะไรครับผม เพราะว่า ในรถคันนี้ครับผม มีสถานี รถไฟนี้มาถึงสถานีแล้วมีคนมานั่งหรือไม่นะครับผม เราก็เตรียมด้วยคือ เจ้าเชือกนะครับ แล้วก็เจ้าไวเจ้าอะไรนะทิปไวหูกขึ้นมาครับผมเอาเข้ามา ครับแล้วก็มาติดตรงนี้นะครับ ติดทั้งสองอันแบบนี้ครับผม โป๊ะอ้าวผิดอัน โป๊ะไอ โดนไปนี่ครับ จากนั้นนะผมก็เอาเจ้า redstone มาต่อตรงนี้ครับผม ไม่ใช่สิ ต่อตรงนี้ครับผม แล้วเราตรงนี้ แล้วก็ลองดูว่า ไม่มีแล้ว โอเค เตรียมรถไหมครับมา ถ้ามีอะไรผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปแก้ไขนะครับผม ปึ๊บ ดูได้ว่าได้ไหมครับผม ตอนนี้ก็ได้แล้วครับผม จากนั้นนะผมก็ผู้คนก็ตกแต่งตามใจชอบกันได้เลยครับผม เนี่ยใช่ไหม เราก็ต้องถ้าเกิดขึ้นแบบนี้นะผมลองปรับpower level นะผมให้มันต่ำลงหน่อยนะครับโดยตรงนี้นะครับผมไอ้ตรงเนี้ยมันจะเพิ่มความเร็วเองใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมีตัวนี้ชะลอไว้อยู่แล้วเราก็ต้องเอา power rail มาอีกตัวหนึ่งก่อนนะผม ก็คือตัด power rail สักหน่อยนะครับผม มือลดความเร็วของเจ้ารถไมครับนะครับผม ถ้าไปทำอย่างนั้นนะผม รถไมครับไม่สามารถ แล้วก็คอยเช็คดูตลอดว่า ปึ๊บเห็นปะ ปึ๊บ จากนั้นเราก็มาตกแต่งเอาเลยนะผมนี่ครับผมปรับตามที่ต้องคุณที่ต้องการเลยผมว่าจะทำแบบไหนแบบสนามมีแบบไหนนะผม นี่ครับผมมันเกิดขึ้นแบบนี้ครับผม เราก็ตัด เจ้านี้ออกไปครับผม ใส่ตัวนี้ไปครับ โอเค แล้วก็เช็คดูตลอดว่ามันเป็นยังไง แล้วก็มาตกแต่งกันเลยนะผม คอยดูสังเกตว่ารถไฟเนี้ย มันเลยออกมาไหม สักประมาณครึ่งเนี้ยจะน่าจะอยู่ประมาณนี้ได้ละโอเค แล้วก็ตกแต่งตามใจชอบแล้วผมนี่ครับจะตกแต่งแบบไหน ครับ ตกแต่งเลยในสำหรับคลิปนี้นะผมก็อาจจะมีการสงสัยหรืออะไรครับผมก็คอมเมนต์มากันได้นะผม อยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรกับเกม Minecraft ผมก็คอมเมนต์ได้เลยนะผมจะได้ทำให้คนคอมเมนต์ให้ดูแล้วก็เข้าใจกันนะผม คนอื่นเข้าใจกันไหมเนี่ย <laughs> ครับก็สำหรับกับ รถไฟฟ้านะผม ใน Minecraft Bedrock นะครับผม ทำได้ทั้งแม้บนคอมและมือถือกันได้นะผมก็ขอจบกับคลิปนี้ก่อนนะครับผมสำหรับ Beerly of Minecraft เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม